เอาละครับสวัสดีครับน้องๆสำหรับมิตรรักแฟนเกมแมวเหมียวนี่ครับ The Battle Cat นั่นเองนะครับก็มาพบกันอีกแล้วนะตอนนี้นะครับมีกิจกรรมการ collab featuring กันนะครับผมกับ Survive Mola Mola นี่ครับเจ้าปลาอ้วนยักษ์นี่เองนะโอเค ครั้งนี้จะเป็นการ featuring กันระหว่าง2เกมนี้นะครับ ของรางวัลที่จะได้ก็เหรอก็มี Baby Mola กับ Mola King นะซึ่งอยู่ในรูปแบบของ Uber Super Rare นะครับ เจ้านี้ก็เป็น Super Rare นะ เอาเลยต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับก็จะมีการ Collab Stage นะ Stage 1 Stage 2 อะไรเนี้ยครับ นี่ครับ Survivor 3 Stage นะ เอาตัวให้รอดนะครับ นี่ Stage 5 ได้ ticket ทองคำด้วยนะครับผม เอาละเอาละเดี๋ยวเราลองไปดูซิอ๋อกิจกรรมนี้มีตั้งแต่วันที่ 28 นะครับ เดือนสิงหาคมนะครับ ไปถึงวันที่ 11 เดือนกันยายน ซึ่งก็มีเวลาแค่ประมาณ 10 กว่าวันเองนะจ๊ะ โอเค เอาเลยพี่จิ๊บจะลองไปเล่นดูนะครับว่าพี่จิ๊บสามารถพิชิตด่าน Survive Mola Mola ได้หรือเปล่านะ เอาลองไปดูกันครับ โอเคนี่นะครับ ของรางวัลนะ Survivor Mola Mola นี่ครับ ก็มีตัวอะไรบ้างเนี่ยลองไปดูสักหน่อยนะครับ นี่ ก็มีแค่ 2 ตัวเองนะUber Super Rare นะครับ นี่ครับ Weak Defense but High Power Long Range Attack นะ แล้วก็ตัว Super Rare นะครับ ตัวนี้ยัง ยันโมล่านะครับ เอาล่ะ แล้วก็ ตอนนี้มันมีแค่ 2 ตัวนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรวะ มีแค่ 2 ตัวเองเราจะน่าจะได้นะ น่าจะได้นะ เดี๋ยวพี่จะลองดูนี่ว่าจะได้ไหมนะครับ เจ้าโมล่าโมล่าเนี่ย โอเค เรามาดูใน Special Limit State Cover Collaboration นะ นี่นะครับ มันก็จะมีอยู่นะ อันนี้อะไรวะเนี่ย กิจกรรมต่างๆใช่ไหมโอ้ มีหลายอันอยู่นะ โอเค มีเวลาอยู่5 6 อัน5 6 อัน5 6 อัน โอเค เอากิจกรรมนี้ก่อนแล้วกันนะ ดูซิว่ามันได้อะไรบ้าง อันนี้ได้ของรางวัลใช่ไหม Survivor Mola Mola นี่นะเหมียวล่าเหมียวล่านี่ครับไอเหมียวล่าเหมียวล่านี่นะนี่ก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าได้อะไร โอเค เดี๋ยวลองเอาแมวเหมียวล่าเหมียวล่าก่อนนะ ลองเข้าไปดูก่อนนะครับว่า ด่านของมันจะเป็นยังไงนะ เอาละยิ่งเคลียร์เร็วยิ่งได้ของเร็วของดีนะครับ เราก็จะจัดทีมนึงนะไม่รู้ ไม่แน่ใจว่าเป็นธาตุอะไร แต่ว่าเราจะเน้นเคลียร์เร็วเลยนะครับ เคลียร์เร็วก็ต้องตัวพวกนี้นะ อ่ะ น่าจะเคลียร์ได้แบบรวดเร็ว ไปจัดไปฮะ เน้นตัววิ่งเร็วไว้ ปึ๊บ Squid Bender นี่ครับง่ายๆนะ ด่านพวกนี้นะครับ ใต้ทะเลว่ะ นี่ครับ มาก่อนเลยครับ ปลาหมึกย่างเลือด 3,000 โอ้โหนี่ไงนี่ไงเจ้าโบล่านี่ครับนี่เลยน้องๆโอ้โหมันใส่พลังใส่ไปที่ครับ นี่ครับตายอย่างรวดเร็วครับโบล่าครับ <laughs> โอเคได้ new record ด้วยนะครับได้ XP เยอะด้วยนะโอ้ดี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 เอาละเอาละ เอาเลยครับแล้วเราก็สามารถได้มาแล้วนะ Special Cat นี่ครับ Mola Mola ปลาปิรันย่าหรือ Mola Mola อยู่ไหนเอ่ย ไหนวะ ไม่ใช่ นี่เหมียวล่าเหมียวล่านี่ครับไม่ใช่โมล่าโมล่าเหมียวล่าเหมียวล่าก็จะเป็นปลาชนิดหนึ่งนะครับที่จะแข็งแกร่งนะเมโทโรโจ โลจิสนี่ครับ แข็งแกร่งสู้กับพวก red ได้สบายๆเลยนะนี่เห็นไหมครับ นี่อึดกับพวก red นะมีเกาะให้นะครับไม่ Cat Torpedo Cat Torpedo นะครับเอาละเราก็จะให้ Cat Torpedo มาอยู่ในทีมเรานะครับ โอเคน้องเหมียวล่า Cat Torpedo นี่ก็อยู่ใน Special Cat นะครับเดี๋ยวจะเอาลงไปตรงนี้แล้วกันนะ แทนตรงนี้เลยครับตัวนี้ไม่เก่งนะเอาตัวนี้นะครับเก่งกว่า แล้วก็เอาขึ้นไปข้างบนเลยว่ะนี่ ครับ เฮ้ยมานี่ โอเค ไปลองไปลุยกันด่านสักด่านหนึ่งนะ ด่านนี้ก็แล้วกัน นี่ครับ300ทะเลลึกนะโอเคครับเดี๋ยวลองไปลุยกันนะครับว่าจะโหดแค่ไหนนะเหมียวล่าตอร์ปิโดฮะ มาแล้วไอ้พวกเหมียวล่าส่งไปก่อนเลยนี่ฮะมาแล้วครับโอ้โหพุ่งไปยังกับตอร์ปิโดรวดเร็วทันใจ รีบ มาแล้วจ้า เสร็จฉันแล้วพวกแกโดนแน่คราวนี้ออกมา2ตัวเลย ดูกับการนี้การประทะกันระหว่างเหมียวตอร์ปิโดกับปลาหมึกทอดสควิด ยิงเข้าไปโอ้นี่ ไม่การพ่นไฟว่ะน้องๆโอ้ยางโหดนะเอ้ยบุ้ม ตัวโหดนะเว้ยพ่นไฟใส่น้องๆมาดิ กองกำลังเหมียวล่า เอาดิครับ ตอนนี้ส่ง พี่สาวมาประกบเอาละเว้ย จะเจอกับอะไรสิ่งข้างหน้าคืออะไร กองกำลังเหมียวตอร์ปิโดพ่นไฟใหญ่เลยจังหวะนี้โอ้โหปลามันออกมาใหญ่เลยจะย่างให้หมดเลยฉันจะย่างปลากับปลาหมึก ย่างเป็นปลาหมึกย่างไปเลยเอาละครับโอ้โหมันออกมาทีๆรัวๆน้องๆดูซิว่ากองกำลัง เหมียวตอร์ปิโดจะเป็นยังไงกำลังเดินทางกันมา อย่างเร็ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหเอานี่ไปกินอีก มาดิโอ้โหพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหมาเรียบป้อมเพลิง ยิงใส่มันเลย เผาให้มันเป็นตอตะโกไปเลยโอ้โหเรียบร้อย โหดยังโหดน้องๆไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาตรงนี้ เอาเลยครับน้องๆและในที่สุดพี่จิ๊บก็สามารถสะสมอาหารให้ครบได้แล้วนะครับ แล้วก็เก็บของรางวัลเคลียร์ไปเกือบหมดทุกด่านแล้วนะครับ ก็เหลือนิดๆหน่อยๆนะอันนี้นะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยเยอะแล้วล่ะ โอเค เราจะไปสุ่มเอาปลาโมล่าโมล่ากันดีกว่านะครับ นี่นะ ปุ๊บนี่ครับ โอกาสเรามีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สอยอย่างประหยัดน้องๆ เอาละปึ๊บ 1,500 อาหารแมวนะครับได้ 11 ครั้งลองดูจ้าปึ๊บ มาเลยครับ มันต้องได้สักตัวแล้วว่าเฮ้ยดีสีแดงๆสีแดงๆ เหมือนจะได้ แล้วสีแดงๆนี่มีโอกาสนะเอาละครับเอาเมลจี1ตัว แมวมาทาดอร์1ตัว แมวสู้ไอ้แมวนักรบไวกิ้ง1ตัว มาละจ้า Uber Super Rare ตัวนี้ ได้แล้วครับน้องๆโมล่าคิงนั่นเอง โอเคครับเราได้เจ้าโมล่าคิงแล้วนะโอเคเรา use เลยนะครับนี่โมล่าคิง ดูซิว่าจะเก่งไหมเดี๋ยวเขาไป up นะ และก็ได้ platinum ticket 1อันโอ้เท่เลยนะน้องๆเราไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้นเลยครับเพราะฉะนั้นเราจะไปสุ่มเอา Uber Super Rare นะครับเพราะว่าเรามีอยู่1ชิ้น1อันนะดูซิว่าดวงเรามันจะกุดหรือจะดีหรือจะเกลือยังไงลองดูกันครับน้องๆฟึบ ขอตัวดีๆมาสักตัวเถอะ ซ้ำมาวะ Twin Star ไอ้บ้าในตัวซ้ำ ทุเรศ เวนเอ้ยทุเรศสุดๆเลยว่ะนี่แหละครับความเกลือของเกมนี้นะครับบอกเลยนะครับ มันมีความเกลือต่อใสอยู่เว้ย ทุเรศจริงๆ ช่างหัวมันครับ เป่งมากเลยว่ะเป่งมากเลยว่ะเป่งมากเลยว่ะ ไม่เป็นไรเราได้ survivor ตัวนี้มา นี่ครับ เดี๋ยวไม่สะใจเลยว่ะ ขอเทนงูได้ไหมเปิดเอาความสะใจน้องๆเฮ้ยเจ็บใจว่ะ ตัวซ้ำเอามาทำไม เอาตัวซ้ำให้ฉันฉันอุตส่าห์เก็บ platinum shard มาไอ้บ้าเอ้ย
โกรธคือ โมโหคือ ไม่โกรธดีกว่า โกรธเขาเท่ากับนั่งจุดไฟเผาใจ ตัวเอง
แน่ Super Mola โอ้โห นี่ฮะ นี่ฮะมีทั้ง3ร่างเลยนะเนี่ย โอเค ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันดีกว่าครับ แน่โมล่าอัปเกรดให้หมดไปเลย ให้เลเวลมันเยอะๆไปเลยครับ เอาเลเวล10กลายเป็น Living Legend นะ ก็ยังกดโจมตีแบบ area อยู่นะ เขาบอกว่าอะไรนะ will take damage from strike โอเค อัพให้เป็นเลเวล30ไปเลยดีกว่าครับ โอเคเอ้ย evo ได้เลยวะ evo ได้เลยเหรอ อ๋อใช้แค่นี้ฮะ Epic Cat Foot นะ โอเค จะเป็น Two Form ครับ Master of Pacific มาเลย ไม่ใช่ปลาแก่อีกต่อไป ฉันจะกลายเป็น Master of Pacific สุดยอด ไฟขึ้น ไฟลุก อย่างแท้เอาละโอ้ย อัพ Tenants ได้ด้วย โอ้โห Dodge Attack All ว่ะเฮ้ย หลบทุกอย่าง เฮ้ย นี่มันเจ๋ง Mini Search โอ้โห ปล่อย Mini Search ได้ด้วย เอาว่ะ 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 เอ้ย เดี๋ยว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 เอาละเราต้องเอาไปใส่ทีมเราก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูซิ ฉันอยากได้ Mini Search อยู่นะ เจ้าปลา Master of Pacific ที่พี่จิ๊บได้มาแล้ว แกออกไปก่อนนี่ เอาฉันจะให้แกลงไปลุยดูนะ ในด่านนี้แล้วกัน ด่านนี้ด่านนี้กัน Sudden Death ลุยเลยพวกเรา Sudden Death ดูซิมันจะเก่งแค่ไหน ปึ๊บ โอ้โห ใกล้ๆ แบบนี้ รอฮะ รอไม่ออกมา เฮ้ย อ้าว มีปลาตัวเมียออกมาครับปลาดูตัวเมีย โอ้ยิงเลเซอร์อย่างแรง เอาละปลาตัวเมียกับปลาตัวผู้จะมาปะทะกันในน่านน้ำแปซิฟิก เพราะว่าข้าก็คือ King of Pacific นั่นเอง มาแล้ว โอ้โห ปลาร่างทอง พลังซุปเปอร์ไซย่านะพลัง มาดิวะ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปกลัวมัน ดูซิว่าแกจะทำอะไร โอ้นี่ไง
แกทำบ้าอะไรของแก
นี่ไง โคตรแรงเอาตายเลยทีเดียว <laughs> อะไรวะ เฮ้ย ทำไมมันทุเรศอย่างนี้ ไอ้บ้าเอ้ย โคตรเสียใจ ทำไมเสียใจอย่างนี้วะ โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวฉันจะรอชีวิตแกฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ไอ้บ้าทุเรศทุเรศมากน้อง มันบางมากใช่ไหมเนี่ยไอเนี่ย มันต้องหลบให้ได้ว่ะ หลบไม่ได้ทีเดียวคือตายไปทุเรศที่หมายเลย ฉันจะปราบแกให้หมด พลังซุปเปอร์ไซยันเลยนะเอาละไฟกิ้งหยุดมันโอ้โหนี่ไงเป็นไง ไอ้ปู ตายซะ นี่นะโอ้ขอโทษ ยิงมัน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  ตาย ไงล่ะเอาจริงแล้วเว้ยเอาจริงแล้วเว้ยเอาจริงแล้วเลือด50,000ป้อมเลือด50,000ยิงดิยิงยิงมันไม่ยิงสักทีวะได้นะมันไงโอ้โห ใช้ได้อยู่โอ้โหตัวนี้ เอาละเฮ้ยเท่น้องๆดูดิตัวเนี้ย โอ้โหโคตรเท่อะปลาพลังซุปเปอร์ไซย่าอยู่โอ้ยยิงทีละประมาณ 3-4 หมื่นแล้วมั้งนะ กว่าจะชาร์จโคตรบาง <laughs> เป็นปลาที่บางมากเลยครับ เอาละโอเคประมาณนี้ครับกับการ collab ครั้งใหม่นะครับ Mola Mola นะเอาละคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PJIB GAMER ไว้ด้วยนะครับกับซีรีส์ The Battle Cat นะครับผมคลิปนี้พี่จิ๊บต้องขอลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ